ไป
เออ สวัสดีค่ะพบกับช่องยายดวนชวนกินเที่ยวแล้วค่ะมื้อนี้ยายดวนสิพาเลาะตลาดนัดโคกระบือสี่แยกสมเด็จเด้อจ้า สิมาหาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงได้บัดนี้ ไปหาถามราคางัวตัวใดตัวมักตัวใด
เอาให้มือตัวย่างเบิ่งเลยเฮาบ่เป็น
มานำกันตัว
ก็ได้
ห่วย
ว่าสิบ่ชนตาย
สิซนไปแต่ไสมันบ่ซนดอกมา ซุมนี้เป็นโซนงัวเถิกงัวแม่ตัวนี้
ตัวนี้นะก็งาม
งามใสโอ้ยบ่
แรงใด
ใส่ตัวใด
นี่
เฮ้ย ตายงัวแบบนี้ เอาไปหยังงัวแบบนี้ จะมาขายงัวติ นี่ สิมาซื้องัวเลยจะซื้อตัวจังได๋ ฮะ โอ้ย
นี่ก็แม่
บ่ค่ะ มักงัวน้อยๆจักหน่อยแม่
โอ้แม่ ตาหักแต่
น่ารัก
เดี๋ยวมาหยังงัวน้อยจังซี่บ่ได้ทานซึ่งตัว มันนานทับนานซึ่ง
เออนี่กับแม่
ตะแพงนะตะแพงตะแพง
เบิ่งเด้อ
น่าฮักน่าฮัก
พ่อใหญ่เสิร์ชอยู่ไสหนอวะ ห้อยเสิร์ชแม่
โอ้จะมาหลายคักแท้
แล้วมันหลาย
โอ้ยผู้เดียวได้บ้านเฮาพูน
ยืนไปแวะ
ฮู้จักเบิดเนาะ
จักเบิดนั่นตัว อันสิได้ห้อยเสิร์ชอยู่ไส เห็นห้อยเสิร์ชบ่ห้อยเสิร์ชเศร้าแล้วบ่เราเศร้าขายงัวแล้วบ่พ่อใหญ่เสิร์ชน่ะแหม่ เว้นจักเที่ยบ่เดี๋ยวนี้ ใส่งัวเจ้าอยู่ไส ห่วย เป็นตาย้านได้บ่เฮาย่างมาทางนี้ก่อน
เราย่างไปเบิ่งมันหลายหลาย
หลายแล้วงัวหลายเนาะ
สมมุติค่ะบ่เอิ้นให้บอกให้เด้อแห่ตาไปเอา สมชายมันขาด
งัวไผเนาะแม่นี่เนาะ ใส่เจ้าของงัวเพิ่นอยู่ไสกันนี่
เนี่ยหรือไอ้แหละ
ฮะ
พูนอาทางพุ่นตัว
มักแบบใดวะแม่นี่เพิ่นว่าเท่าใดเนาะนี่เนาะ
เออ
มันเป็นงัวจากออกเลยเนาะค่ะเนาะคือจังไดวะนี่ มันจะออกก็เลยเนาะ มันราคาเท่าใดเนาะ
แล้วก็มาถามผู้เจ้าของงัวอยู่
แล้วนางบ่เจ็บปะเอาไปเลี้ยงแม่นค่ะ ไปเฮาย่างมาแต่พี่ก่อน
เออไปเบิ่งพุ่นเนาะก่อนย่างเบิ่งให้มันทั่ว
แม่นมันหลาย
พ่อเราเอาดีเนาะ นับอันพร้อมเนาะว่ามันมีจักตัว
ลงอยู่กับนี่
เอามีตังโตพี่โตจอย โอ้ตัวนี้ก็งาม
แบบนี้บ่เอางัว งามคือหยังมึงงัวบ่เอาจั่งซี้มันต้องเอางัวติดลูกเอางัว
พันเนาะ
บ่มันเป็นงัวแม่ฮ้างแม่หม้ายเข้าใจบ่เอาไปหยังนี่งัวมีลูกแบบนี้จะไปเอานี่นี่
โอ้ยเขาปลูกใส่กันได้ป่ะ
บ่มันสิกินนมอยู่แต่ว่าบ่เอางัวลูกงัวเถิกเราก็ต้องมันกินนมให้มันเบิ่งตั่วเนาะนี่แบบนี้อย่าไปเอาเดะนี่แต่คันมันมานจั่งเอานี่มันทันมันมานแล้วบ่คือจั่งท้องมันสิอยู่อยู่เดะนี่เอางัวมันบ่หลายดอกเบิ่งหาเบิ่งงัวแม่ลูกเราอย่าเอางัวใหญ่เนาะเอางัวกลางเนาะ
แม่น แม่น ก็นั่นล่ะเราว่า
งัวไทยกลาง
เอางัวใส่บ้านเรา เออ เป็นตาเขาเจ้ากำลังลงแต่เขาบอกว่ามันหลายก็พายายดวนมาเอา
นี่ตัวใดเนาะสะดุดตา คุณปู่ข่อยเนาะ
โอ้ยหนูบ่เป็นเด้
เบิ่งซะก่อนหาเบิ่งซะก่อน
อุ๊ยตัวนั้นคือหางยาวดีแท้นั่นยืนกินอันนั้นจ้วยจ้วยอยู่
แม่นๆอัน
หางยาว
เออเออ
แม่นั่น
หางยาวเป็นหยังเบิ่งมันบ่งามเบิ่งโตมันแหน่
ปากกว้างๆเด้อ
แล้วแต่เจ้าสิมักเด้อเจ้าผู้เลี้ยง
บ่ก็ผู้พาเพิ่นมาเอานี่ล่ะเราบ่เป็นคุณกำลังสูงเลย
หูใหญ่ๆ เออ
ซื้อก็ซื้องัวเถิกบ่เพิ่นจูงมาน่ะ
ตัวนั้น คือแม่นางเนาะอาเนาะ
มันก็งัวแม่นางล่ะนั่นแต่ว่ามันบ่งามเออ
อันนี้พันธุ์บ่อามหูใหญ่ๆนี่
งัวเถิกเดะนี่งัวเถิกเขาสิมาขาย
โอ๊ยแต่แม่นอยากดมเขาเนาะ
ทางนี้มันเป็นงัวงามทางนี้นี่แบบนี้อย่าไปซื้อเด้เบิดบ่ซื้องัวแบบนี้เป็นพะโว้พะเว้เอางัวตัวนี้คือเป็นแบบนี้บัดนี้
มันเป็นตาย้านอย่าไปใกล้เด้แม่ดวง
บ่ใกล้เดะ
คุณแม่ตักเขาโอเค
โหโห
เออมีแต่งัวเถิกทางนี้มีแต่งัวเถิกเฉพาะมันขายงัวเถิกเลยเบิ่งซะเบิ่งทางงัวแม่นี่มักจั่งซี้บ่มักจั่งซี้บ่
มักตัวใดถามได้จ้ะแม่มีแต่ตัวอ้วนๆจ้ะ
อันนี้ราคาว่าเท่าใดคะนี่
สาวนี่บ่จ้ะ15,500แม่
โอ้มาแพงแท้ว่ะ
อันเนี้ยก็ได้อีนี่11,500นี่
ฮ้องซื่อซื่อบ่คะนี่ฮ้อง15 แม่นบ่นี่อ๋อ
เครื่องจ้า ต่อได้หมดซุโตจ้ะแม่
งัวแม่สาวเด้บ่นี่
แม่นจ้ะว่าแม่สาว
มีงัวแม่ลูกงามๆบ่
บ่แม่ได้มาแต่งัวเถิกกับงัวแม่นาง
งัวแม่สาวงัวตัวนี้มันปีเท่าใดน้อนี่
โอ้มันเป็นตาย้านแท้เนาะ
5 เดือนแล้วล่ะ15 16 เดือน
อืม อุ๊ย เป็นตาย้านตัวนี้หัวพันธุ์
ไปเฮาย่างมาพี่
111 500ต่อรองได้อีกแม่ มีเนื้อเต็มอ่านเนี่ยก็ได้อ่านเนี่ยก็
จะถามซื่อๆถามซื่อๆว่าเอาถามเบิ่งซื่อๆก็มักสีแดงแม่นบ่งัว พี่มาโซนทางพี่ โซนทางพี่มาโซนทางพี่
มันถูกใจเรา
นี่แม่ลูกนี่คันแม่นเป็นลูกแม่เป็นตาเอาอยู่นี่
เนาะ
แม่นมักจั่งซี้ล่ะนี่งามโครงสร้างก็ดีนะงัวแบบนี้นี่ คันมันตัวแม่นี่เป็นตาเอาหัวหลุนพร้อมเลยนี่ นี่มันบ่มีเขาหัวมันหลุนเขาเฮ็ดเขาแต่สมัยแต่กี้บ่ได้เดะนี่ อั่นงัวแบบนี้ แพงเดะนี่ เพิ่นบ่เอาแม่นบ่ลูกเถิก เอาลูกแม่แม่นบ่
บ่บ่เอา
มา ย่างเลาะไปตั่วย่างเลาะเบิ่ง บ่มี มันบ่มีตัวมักเนาะ งัวแม่นี่ก็ลูกหนึ่งเดะแต่ว่าลูกมันไปไสย้านเป็นแม่หมันแหมคันงัวแบบมันซื้อไปแหม คันซื้อก็ซื้อแม่สาวกับแม่ลูกกับแม่มานไปเลย อืม งัวก็งามมีแต่งัวงามงาม นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งคนที่เรา นี่23งัวแม่นี่ คันมีลูกก็เป็นตาเอาอยู่นี่ เอองัวแหม มีแต่ลูกมีงัวเถิกเนาะ มักบ่แบบ แต่ว่าลูกมันลูกสองเลย ลูกสองแล้วเดะนี่งัวนี่ลูกสองแล้ว จักบ่แม่นลูกดอก เขาเจ้าเอามาตัวไผตัวมัน จับมาใส่กันบ่แม่นลูกคันลูกมันต้องยังบ่ใหญ่ปานนี้มันต้องทับมันต้องท้องแล้ว นี่ล่ะ โอ้ยหาจั่งใดล่ะงัวเฮ้ย เราคือบ่มีตัวมัก
โตก็บ่เอา
เรามาหาบ่มาเราก็บ่เอาเด้อเนาะเรามาอาทิตย์หน้าเนาะ
แม่นเราก็มาเบิ่งอยู่แล้วถ้าเราพอใจ
งัวก็หลายเราไปโซนทางพู้นป่ะ ป่ะเราย่างไปโซนทางพู้นป่ะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอีกแล้ว